สวัสดีครับพี่ๆ ขอต้อนรับสู่ซีรีส์เรียนรู้การเทรดจากช่อง NYM Trader Academy ช่องที่ทำให้การเทรดเป็นเรื่องง่ายๆครับ โอเค อย่างแรกเลยจะวิเคราะห์กราฟราคากัน เราจำเป็นจะต้องจับให้ได้ว่าโอเคเทรนในสินทรัพย์นั้นๆ ตอนนี้เป็นเทรนไหน ไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นขาลงหรือว่า sideway แล้วถ้าพี่ๆไม่สามารถรู้ได้เลยว่าตอนนั้นเทรนมันเป็นเทรนยังไง เราดูแล้วเราดูไม่ออก ผมนำเสนอก็คือ Trend Indicator ซึ่งวันนี้ผมจะยกตัวอย่างมา สอง ตัวนะครับ ได้แก่ EMA กับ MACD เราไปลุยกัน หากพี่ๆทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วยังไม่มีบัญชีเทรด ผมแนะนำโบรกเกอร์ XM spread ต่ำ โบนัสต้อนรับจากการเปิดบัญชีเทรดจำนวน สามสิบ ดอลลาร์ โดยไม่จำเป็นต้องฝากโบรกเกอร์ XM สามารถเทรดได้ทั้งตลาด FOREX คู่เงินต่างๆ ทองคำ น้ำมัน ดัชนี รวมไปถึงตลาดคริปโตเคอเรนซี การฝากถอนผ่านธนาคารไทยง่ายและรวดเร็ว โดยไม่เสียค่าธรรมเนียม หากสนใจสมัครบัญชีเทรดกับทาง XM คลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอได้เลยนะครับ โอเค เรามาทบทวน Trend Indicator ก่อนว่ามันคืออะไร Trend Indicator มันก็คือ Indicator ที่ช่วยบอกเราว่าตลาดณตอนนั้นหรือว่าสินทรัพย์นั้นๆ มีแนวโน้มทิศทางไปในทิศทางไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรนขาขึ้นแบบนี้สีเขียว sideway หรือว่าเทรนขาลงนะครับ ซึ่ง Indicator เนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยบอกเราว่าเทรนมันไปในทิศทางไหนในช่วงเวลาที่เราอาจจะไม่สามารถวิเคราะห์ตลาดได้เองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วย วันนี้ผมก็จะมีเครื่องมือยอดฮิตที่หลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ จัดว่าอยู่ในหมวดหมู่ของ Trend Indicator ก็จะได้แก่ EMA และก็ MACD เราไปดูกันเลยว่าทั้งคู่ใช้งานกันยังไง และหน้าตาเป็นยังไง ตัวแรกเลยผมจะเริ่มจาก EMA Exponential Moving Average หรือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ โดยเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยเขาก็จะคำนวณมาจากกราฟราคาย้อนหลัง อย่างผมใช้เส้นสีน้ำเงิน ผมใช้เป็น EMA สองร้อย ก็จะใช้ค่าเฉลี่ยของ สองร้อย แท่งย้อนหลังนะครับ เส้นสีแดงผมใช้เป็น EMA ห้าสิบ แปลว่าเขาก็จะใช้ค่าเฉลี่ยของ ห้าสิบ แท่งย้อนหลัง โดยการใช้งานของ EMA เราก็จะแบ่งได้ สอง รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็คือเราจะใช้เป็นมองเทรนนะครับว่าเทรนในตอนนั้นเป็นเทรนในรูปแบบไหนนะครับ sideway ขาขึ้นหรือขาลง ไปเริ่มกันว่าโอเค แล้วจะใช้ EMA ในการดูเทรนแบบไหน ก็จะมีจุดสังเกตตรงที่เราจะให้ EMA ห้าสิบ คือเส้นไวแล้วกันนะครับ กับ EMA เส้นช้าก็จะเป็นเส้นของ สองร้อย นะครับ ยิ่งตัวเลขมากผมก็จะให้เป็นเส้นช้านะครับ แล้วก็ยิ่งตัวเลขน้อยผมจะให้เป็นเส้นเร็วนะครับ หรือเส้นไว โอเค เส้นสีแดงคือเส้นไวนะครับ ถ้าเส้นสีแดงอยู่ต่ำกว่า EMA แปลว่า แนวโน้มราคาตอนนั้นเริ่มมีแรงขายค่อนข้างสูงทำให้เทรนอาจจะเป็นเทรนขาลง พี่ๆลองสังเกตดูตรงนี้ เส้น EMA สีแดง เส้นเร็วตัดกับเส้นช้าลงมาอยู่ข้างล่างเส้นช้าทำให้กราฟราคาเป็นเทรนขาลงทำ low ที่ต่ำลงเรื่อยๆ ในรูปแบบนี้ก็จะเป็นเทรนขาลงนะครับ ง่ายๆเลย อีกรูปแบบหนึ่งตรงตรงนี้นะครับ ก้อนนี้อ่ะเส้นเร็วก็จะตัดเส้นช้า แล้วก็ตัดกันไปตัดกันมาอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เราจะให้เป็น sideway แบบนี้เห็นไหมครับ ไม่มีเทรนเห็นไหมครับ มาดูอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเทรนขาขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เส้นสีแดงเส้นเร็วตัดขึ้นอยู่เหนือเส้นช้ากราฟราคาวิ่งขึ้นเป็นเทรนขาขึ้นแบบนี้เห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็นการดูเทรนจาก EMA เบื้องต้นนะครับ EMA ก็จะเป็นตัวช่วยเราณช่วงเวลาหนึ่งที่เราดูเทรนกันไม่ออกนะครับ เราก็สามารถใช้ EMA ในเป็นตัวช่วยเราในการที่ดูเทรนได้ว่าตอนนี้เป็นเทรนไหนขาขึ้นขาลงหรือ sideway โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง EMA สามารถใช้เป็นแนวรับแนวต้านได้ด้วยนะครับผม ซึ่งผมจะให้ดูก่อนว่าช่วงนี้เป็นเทรนขาขึ้นถูกไหมครับ เทรนขาขึ้นเราหวังให้ราคาทำการย่อตัวแล้วมีแรงซื้อดีดขึ้นไปถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราจำเป็นต้องหาแนวรับและแนวต้าน ถ้าเป็นเทรนขาขึ้น เราจำเป็นต้องหาแนวรับถูกต้องไหมครับ ผมอยากให้พี่ๆสังเกตว่าราคาลงมาสัมผัสเส้น EMA แล้วเป็นยังไงครับ สัมผัสหนึ่งครั้งดีดกลับขึ้นไป สัมผัสสองครั้งดีดกลับขึ้นไป สัมผัสครั้งที่สามดีดขึ้นไป แล้วก็ทำ high ที่สูงกว่า high เดิม run trend ต่อไปเรื่อยๆ หรือว่าดำเนินด้วยเทรนขาขึ้นต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของแนวรับที่ราคาลงมาสัมผัสแล้วมีโอกาสที่จะดันขึ้นไป เราก็จะสามารถใช้ EMA เป็นแนวรับและแนวต้านได้ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของแนวต้านบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เทรนขาลง ถ้าพี่ๆมองพี่ๆก็จะเห็นว่านี่เป็นเทรนขาลงเห็นไหมครับ แล้วยังไงถ้าดูจากการใช้ EMA เส้นสีแดงอยู่ต่ำกว่าเส้นสีฟ้า ซึ่งหมายความว่าเส้นไวอยู่ต่ำกว่าเส้นช้า มีแนวโน้มที่ราคาจะเป็นเทรนขาลง ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นกราฟราคามุดตัวลงมาอยู่ต่ำกว่าทั้งสองเส้นนี้ มีโอกาสที่ถ้าราคาขึ้นไปหาไม่ว่าจะเป็นเส้นแดงหรือว่าเส้นฟ้าก็ตาม มีโอกาสที่ราคาจะวิ่งลง เพราะเป็นแนวต้าน เห็นไหมฮะ อันนี้ หนึ่งจุด หนึ่งจุด เราจะเห็นว่าโอเค กราฟราคาได้ขึ้นมาแตะ EMA เส้นช้าหรือว่า EMA สองร้อย แล้วก็มีการทิ้งตัวลงมา หนึ่ง ครั้ง และครั้งที่สอง ราคาก็ขึ้นไปแตะที่ EMA สองร้อย อีกครั้งหนึ่ง และมีแรงขาย ลงมาอีกหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ ก้อนนี้ก็เป็นเหมือนกัน กราฟราคาได้เข้าหา EMA เส้นไวหรือ EMA เส้น ห้าสิบ แล้วมีแรงขายเทลงมาทำให้กราฟราคาสามารถร่วงลงมาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของแนวรับและแนวต้านจาก EMA นะครับผม โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็น Indicator MACD นะครับ Moving Average Convergence Divergence ซึ่งตัวนี้ก็จะบอกทิศทางแนวโน้มของราคาเช่นเดียวกัน ถ้าสังเกตดูดีๆ ก็จะมี สอง เส้นเหมือนที่เราใช้กับ EMA เหมือนกันเลย ก็จะมีทั้งเส้นเร็วและก็เส้นที่ช้านะครับ สอง เส้น ถ้าเส้นมีการตัดกัน แปลว่าแนวโน้มมีโอกาสที่จะดำเนินเป็นเทรนขาขึ้น ถูกต้องไหมครับ แต่ลึกไปกว่านั้นคือ MACD เราจะใช้บอกว่าในจุดข้างบนนี่เราจะแบ่งเป็น part นี้ข้างบนข้างล่างนี้ ซึ่งถ้าอยู่ข้างล่าง เราจะมองว่าโอเค ตอนนี้การเคลื่อนที่ของราคาอาจจะเป็น downtrend หรือว่าเป็นเทรนขาลง แต่ว่าถ้าเส้นมีการวิ่งอยู่ข้างบน เราก็อาจจะมองว่าโอเค ตอนนี้เป็น uptrend หรือว่าเป็นขาขึ้นนะครับ ซึ่งยิ่งราคาอยู่ข้างบน แล้วสองเส้นตัดกันด้วยนะครับ เราก็จะบ่งบอกถึงความแข็งแรงของเทรนนั้นๆด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการใช้งานของ MACD เราจะใช้ยังไงนะครับผม ซึ่งอย่างแรกเลยเหมือนที่ผมบอกเลยว่าก็ใช้งานคล้ายๆกันกับ EMA เลยนะครับ สังเกตตรงนี้ราคามีการตัดขึ้นแบบนี้ ตรงนี้ราคามีการตัดขึ้น ตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นราคาก็มีการวิ่งขึ้น เห็นไหมครับ ราคาก็มีการวิ่งขึ้น แล้ว cover อยู่ในช่วงของเทรนขาขึ้นแบบนี้ ราคาก็จะมีการเคลื่อนที่ หรือว่าพักตัวของเทรนขาขึ้น แล้วมีการดันขึ้นไปต่อ ซึ่งในตัว MACD จะมีการบอกของแรงซื้อและแรงขายเข้ามาด้วยจาก histogram ตรงนี้เห็นไหมครับ เขียวๆแดงๆตรงนี้ เขาจะเรียกว่า histogram เราจะจะแสดงผลถึงแรงฝั่งไหนฝั่งหนึ่งที่เข้ามาณตอนนั้น อย่างเช่นก้อนนี้เห็นนะครับ ก้อนนี้ดูช่วงนี้ เราจะเห็นได้เลยว่าก้อนนี้เป็นก้อนภูเขาสีเขียว แปลว่าอะไร แปลว่าแรงซื้อมีค่อนข้างที่จะมาก เขาก็จะแสดงให้เห็นว่าโอเค ตอนเนี้ยแรงซื้อที่เข้ามา มีน้ำหนักมากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้ายิ่งเป็นแท่งสีเขียวเข้ม แปลว่ามีโอกาสที่ราคาแท่งต่อไปจะดำเนินด้วยแท่งสีเขียวขึ้นไปต่อนะครับ แต่ว่าถ้ายิ่งอ่อนตัวลง แปลว่าราคาอาจจะไม่ได้รุนแรง โอเค MACD ก็สามารถบอกเหมือน EMA ตามที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้เลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้สามารถใช้ดูเป็นแนวรับแนวต้านได้เหมือน EMA มักจะใช้ดูเป็นแนวโน้มราคามากกว่านะครับ ก็ดูง่ายๆเลยสำหรับ MACD ก็คือโอเค เส้นเร็วผมก็จะให้เป็นเส้นสีฟ้า แล้วก็เส้นช้าก็จะเป็นเส้นสีส้มนะครับ แล้วก็มีการตัดกันเห็นไหมครับ มีการตัดกันราคาก็มีการม้วนลงแบบนี้เห็นไหมฮะ แล้วมีการราคาตัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนี่ราคาก็ขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมฮะ ดูประมาณนี้แค่นี้ง่ายๆนะครับ ก็จบกันไปแล้วกับการเรียนรู้กับสอง Indicator ในหมวดหมู่ของ Trend Indicator เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าพี่ๆได้รับความรู้ในเรื่องใหม่ๆจากคลิปนี้กลับไปไม่มากก็น้อยนะครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง NYM Trader Academy และกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆพี่ๆคนอื่นๆที่สนใจเรียนรู้การเทรด เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เราจะไปลุยกับหมวดหมู่ Momentum Indicator กันนะครับว่ามีตัวไหนกันบ้าง และเดี๋ยวเราไปลุยกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ